กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้มาอยู่กับบ่าวหลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย สำหรับมื้อนี้เนาะ บ่าวหลุยกะพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศตีนภูเขาหรือว่าตีนภูหัวโล้น แขวงไซสมบูรณ์นั่นเอง ซึ่งว่าเป็นภูหัวโล้นหรือว่าเป็นเขาหัวโล้นที่ว่าสวยงามที่สุดอยู่ในแขวงไซสมบูรณ์ และกะนักท่องเที่ยวสาวไทยสาว LAOS นิยมมาท่องเที่ยว ถือว่าเป็นไฮไลท์ของแขวงไซสมบูรณ์ ก็คืออยู่เบื้องหลังของบ่าวหลุยนี่ทุกคนเนาะ แต่ว่าบ่อนที่บ่าวหลุยนั่งอัดคลิปนี่ก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนา แล้วก็บรรยากาศก็ช่วงบ่ายๆ ประมาณ 2 โมงทุกคน ซึ่งว่ามันก็จะมีแดดค่อนข้างจะแฮงแด่เนาะ คันว่าเป็นยามเช้า ตอนเช้าๆ มันจะมีหมอก สวยงามที่สุดเนาะ อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC มาสัมผัสด้วยตัวเอง จึงฮู้ว่ามันสวยงามส่ำใดทุกคน แล้วก็บรรยากาศยามแลงก็ถือว่าสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ตอนแลงก็จะเป็นช่วงตาเว็นใกล้จะลิบขอบฟ้าหรือว่าตกดินนะทุกคน <laughs> ป้า สวยงามที่สุดเลยเนาะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาชม เป็นจั่งใดก็ขอเชิญพี่น้อง FC มาเที่ยวมาชมเด้อ ถ้ามาแล้วก็ติดต่อหาบ่าวหลุยได้เนาะ สำหรับเรื่องราวดีๆ ในมื้อนี้เนาะ บ่าวหลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมไปฟังความลับสุดยอดของผู้หญิงไทยที่เพิ่นจะออกมาเว้า ที่ว่าเป็นหยังสาวต่างชาติถึงนิยมและก็ชอบผู้หญิงไทยทุกคน อันนี้เป็นความลับสุดยอด ซึ่งว่าบ่าวหลุยก็บ่เคยฮู้อยู่ไสมาก่อนเลยทุกคน แล้วก็บ่เคยได้ยินผู้หญิงผู้ใดเว้าเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวเลยเนาะ อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของบ่าวหลุยที่จะได้ยินความลับที่ผู้หญิงไทยที่เพิ่นอยู่ในต่างประเทศพู้นแหละทุกคน ที่เพิ่นได้ออกมาเว้าประสบการณ์ตัวจริงที่พบเจอของเพิ่นเอง แล้วก็การได้ยินหมู่เพื่อนบ่ หรือว่าอีหยังที่เป็นคนต่างประเทศที่เว้าต่อเพิ่น เพิ่นก็ได้มาแชร์ประสบการณ์นี้ให้เฮาได้เบิ่งได้ชม บ่าวหลุยคิดว่ามันเป็นเรื่องดีแหละเนาะ บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าทะลึ่งหรือว่าเว้าไปค่อนข้างจะเลิกแด่ อันนี้ก็มันเป็นความฮู้ทุกคน เฮาก็ต้องรับฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ อันนี้มันบ่ได้เสียหายอีหยังเลยทุกคน อันนี้บ่าวหลุยคิดว่ามันเป็นเรื่องดีซ้ำ เฮาต้องฮู้ต้องเฮียนฮู้ไว้ว่า คนต่างชาติ คนต่างประเทศว่าเพิ่นมักสไตล์ผู้หญิง บ่ว่าจะเป็นคนไทยคน LAOS อยู่ในเอเชียนี่ว่า โอ้ เพิ่นมักแบบนี้ทุกคน เฮาจะได้ฮู้ได้เบิ่ง ได้รับฟังความจริงจากผู้หญิงไทยที่เพิ่นอยู่ในนอร์เวย์แหละเนาะ ที่จะออกมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวนี้เนาะ เสียงบ่าวหลุยก็ค่อนข้างจะ บ่ดังปานใดทุกคน <laughs> เพราะว่าตอนนี้ลมแฮงพัดบ่าวลุยเนาะ ดังวูดๆๆอยู่ทุกคน ก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อ ถ้าหากมีสຽงรบกวนแฮงเกินไปเนาะ ก่อนอื่นบ่าวลุยก็ต้องขอขอบใจ แล้วก็ต้องขออนุญาตเด้อ เรื่องราวดีๆนี้เนาะ จากสาวไทยในนอร์เวย์ทุกคน ที่เพิ่นได้ออกมาเว้าประสบการณ์ตัวจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ แล้วเฮาจะไปรับฟังเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใด ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจทางสาวไทยในนอร์เวย์นำเนาะ เอาทุกคน เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลา เฮาไปเบิ่งไปชม ไปรับฟังพร้อมๆกันเลยว่าเรื่องราวนี้จะเป็นจั่งใด แล้วเฮาจั่งมารวมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปทุกคน ไปเลย
สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ
สบายดี สบายดีเนาะ
จากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงคำถามที่ฝรั่งถามเรามากที่สุดนะคะ คำถามนั้นก็คือคำถามที่ว่าทำไมผู้หญิงไทยถึงนิยมมาแต่งงานกับฝรั่ง และทำไมผู้ชายฝรั่งถึงนิยมไปแต่งงานกับผู้หญิงไทย แล้วทำไมอาหารไทยถึงเป็นที่นิยม แล้วทำไมผู้หญิงขายบริการก็มีอยู่ทั่วโลก แต่มีผู้หญิงไทยที่เป็นชนชาติเดียวที่ได้รับความนิยม อันนี้คนที่เขาถามเนี่ยก็คือเขาถามอย่างสุภาพนะคะ เราก็ไม่รู้จะตอบยังไงเนาะ บางทีก็ไม่ตอบด้วยซ้ำ แต่เราก็ไม่ตอบอะไรมากมายนะคะ เราก็จะตอบแค่ว่าผู้หญิงไทยทำไมนิยมที่จะมีแฟนฝรั่ง เพราะเขาคิดว่าฝรั่งเนี่ยรวยมีเงิน และเขาอยากแต่งงานกับฝรั่งเพื่อที่จะสุขสบายไม่ต้องทำงาน ผู้หญิงฝรั่งเขาก็เลยตอบกลับเรามาว่า ปาริชาติ คนเราทุกคนที่เกิดมาเนี่ยก็คือจะต้องทำงาน ฝรั่งเองเขาก็ต้องไปทำงาน และการที่เรามีเงินเป็นของตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมาก ถ้าวันหนึ่งฝรั่งหรือผู้ชายทิ้งเราเนี่ย ผู้หญิงลูกผู้หญิงเราทุกคนเนี่ยจะได้มีเงิน มีเงินเป็นของตัวเอง มีงานเป็นของตัวเอง เราต้องช่วยเหลือตัวเองได้ มาถึงเรื่องต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เราได้ยินมาจากผู้ชายฝรั่งที่อยู่บริเวณแถวบ้านเรา แล้วมาดื่มแล้วมากินนะคะที่บ้านเรานะ เราไม่รวมนับถึงคนที่อื่นหรือคนประเทศอื่นนะคะ สาเหตุใดถึงเขานิยมผู้หญิงไทยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือผู้หญิงไทยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีสีผิวสีแทน และมีเนื้อผิวที่ละเอียดอ่อน ผู้ชายฝรั่งเขาจึงเกิดอารมณ์ทางเพศนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะ ว่าทำไมเขาถึงเกิดอารมณ์ทางเพศ ผู้ชายเกิดอารมณ์ทางเพศ เนื่องมาจากสาเหตุใด อันเนี้ยเราตัวเราเป็นผู้หญิงไม่รู้ แต่ได้ฟังจากผู้ชายที่มาดื่มมากินที่บ้านเรานะคะ และผู้หญิงไทยเป็นผู้หญิงที่ไม่มีกลิ่นตัว เขาไปซื้อบริการหรือเขาไปนอนกับผู้หญิงต่างชาติอื่นก็คือเปิดออกมานี่คือเหม็นหึ่งมาเลยทำให้อารมณ์ทางเพศของผู้ชายเนี่ยมันลดน้อยลงแต่เขาบอกว่าผู้หญิงไทย ก็คือไม่มีกลิ่นตัวนะคะก็คือไม่ได้มีกลิ่นที่ทำให้เขาเนี่ยอารมณ์ทางเพศลดน้อยลงนะแล้วก็ข้อที่2นะคะก็คือเวลาที่อวัยวะเพศของเขาสอดใส่ไปในอวัยวะเพศของผู้หญิงไทยอวัยวะเพศผู้หญิงไทยเนี่ยก็คือเหมือนมันจะดูดอวัยวะเพศของผู้ชายซึ่งเวลาที่เขาสอดใส่ลงไปเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขามีความสุขแต่มันต่างจากผู้หญิงฝรั่งนะคะผู้หญิงฝรั่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาอาจจะมีตัวที่ใหญ่หรือว่าบริเวณช่องคลอดเขาใหญ่มันเลยทำให้ อวัยวะเพศเวลาสอดใส่เข้าไปแล้วก็คือมันไม่ดึงไม่ดูดมันไม่มีความสุขนะอันนี้เราไม่ได้พูดเองนะคะก็คือผู้ชายเขาพูดและผู้หญิงไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะมีความอ่อนโยน และเราเนี่ยก็ เคยได้ไปต่างประเทศนะคะ ผู้ชายเนี่ยผู้ชายที่ดื่มกินที่บ้านเราเนี่ยเขาก็นั่งพูดกันว่าไปเที่ยวต่างประเทศเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าก็คือเขาอยากจะไปซื้อบริการหรืออยากจะไปร่วมเพศเพราะว่ารูปพรรณสันฐานและกลิ่นเนี่ยมันไม่ส่งผลให้เขาเกิดอารมณ์ทางเพศส่วนใหญ่เขาจะไปดื่มไปกินนะคะและเราได้มีโอกาสไปต่างประเทศและก็ได้ไปเห็นนะคะ ซอยนั้นน่ะก็คือมันอยู่หลังโรงแรมที่เราเช่าแล้วมันจะเป็นคล้ายๆพัทยาก็คือจะเป็นอันนี้บาเกอันนี้เป็นผู้หญิงอันนี้เป็นผู้หญิงอ้วนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะเป็นเซตๆซอยๆไป พี่ชายแฟนเราเนี่ยเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าปริชาติเธอดูสิมันน่าซื้อบริการไหมล่ะและเธอดูสิเดินผ่านปุ๊บกลิ่นมาเลยก็คือเราเห็นรูปพรรณสันฐานแล้วเนี่ยก็คือสาวประเภท2เนี่ยไม่ได้มีความสวยไม่ได้มีความอ่อนโยนไม่ได้มีความนุ่มนวลก็คือเขาตัวใหญ่มากแล้วก็ผมหยิกๆฟูๆแล้วเนื้อผิวเขาก็แบบเหมือนแบบเป็นคนดำๆกระด้างกระด้างนะคะซึ่งมันแตกต่างจากผู้หญิงไทยพี่ชายแฟนเราเนี่ยเขาก็จะบอกกับเราว่าเนี่ยไปชาเธอดูสิมันน่าให้เกิดอารมณ์ไหมเธอลองเดินดูสิเราก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่าผู้หญิงประเภท2หรือสาว2ของประเทศไทยที่อยู่พัทยาเนี่ยคือเราไม่สามารถที่จะแยกออกได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนิ้วมือนิ้วเท้าเขาเนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคือมองดูมืดๆกลางคืนเนี่ยก็คือแยกไม่ออกว่าอันไหนผู้หญิงผู้ชายนะแต่ทีเนี้ย เราไม่ได้หยาบคายนะมันเหมือนแบบว่า สาวสองที่เราไปเห็นเนี่ยก็คือเขาตัวใหญ่มากนะคะแล้วก็มันไม่ได้มีความแบบว่า smooth อะ <laughs> เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้สวยงามแล้วก็น่าจะไปซื้อบริการนะคะอันนี้มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งคือรูปลักษณ์แล้วก็กลิ่นด้วยนะคะบางครั้งเนี่ยผู้ชายเขาไม่เกิดอารมณ์เพราะว่ารูปพรรณสันฐานมันไม่ได้ตรงตามมาตรฐานฝรั่งเนี่ยเขาชอบตัวเล็กผิวสีแทนแล้วก็เนื้อผิวละเอียดนะคะและเรามีความรู้สึกว่าผู้ชายเนี่ยเวลาที่เขาสอดใส่เอาไปเข้าไปในอวัยวะเพศเนี่ยก็คือถ้าเกิดเขาเกิดความสุขหรือเกิดอารมณ์เนี่ยก็คือเขาก็จะไปตรงนั้นไม่ว่า คุณจะอยู่ไกลแค่ไหนต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินไปเนี่ยเขาก็อยากจะเสียเงินนะคะบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงขายบริการเนี่ยก็คือมีอยู่ทั่วโลกแต่ทำไมเขายอมเสียค่าตั๋วเครื่องบินเพื่อที่จะเดินทางไปเมืองไทยนะคะ คนที่ไปเที่ยวเมืองไทยส่วนใหญ่เขาก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าก็คือผู้หญิงสวยนะคะให้บริการดีแล้วก็ไม่มีกลิ่นอาหารไทยอร่อยมีอาหารขายตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งไม่ใช่ต่างประเทศที่จะสามารถซื้ออาหารกินได้ตลอดแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยก็คือมีครบจบทุกอย่างที่เมืองไทยนะคะแล้วมันก็เลยตรงตามมาตรฐานของฝรั่งฝรั่งเขาอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปพักผ่อนอยากจะไป holiday เขาก็มีความสุขและก็ไม่ว่าเขา จะเสียเงินมากเท่าไหนเขาก็ยอมที่จะจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินมาเที่ยวเมืองไทยนะคะ อันนี้มันก็คือเราสรุปให้ฟังนะคะคือผู้หญิงไทยประเทศไทยเนี่ย มันให้ความสุขกับฝรั่งได้เต็มที่เพราะฉะนั้นเราถึงมีโอกาสที่ดีได้แต่งงานกับฝรั่งนะคะเพราะว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่างผู้หญิงไทยทำอาหารเก่งผู้หญิงไทยดูแลสามีผู้หญิงไทยรักครอบครัวซึ่งฝรั่งที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงฝรั่งเนี่ยเขาไม่ค่อยมีตรงนี้เขาก็เลยขาดตรงนี้ไปมันทำให้ผู้หญิงไทยเนี่ยได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะคะ และนี่ <laughs> อันนี้เราไม่ได้ทะลึ่งนะคะก็คือเราเนี่ยเล่าตามประสบการณ์ที่เราได้อยู่ต่างประเทศนะคะผู้ชายเนี่ยผู้ชายฝรั่งเนี่ย เขาจะมีอารมณ์ทางเพศมันเกิดขึ้นมาเองอย่างแฟนเรากับเราเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือ เราไม่ต้องไปทำอะไรพิสดารงานบวชให้มากมายถ้าเกิดว่าเขาอยากให้เราทำอะไรเขาจะสั่งเองนะคะก็คือเขาเกิดอารมณ์ทางเพศของเขาเองเนื่องจากสีผิวนะคะ รูปพรรณสันฐานแล้วก็ การสอดใส่ของอวัยวะเพศนะคะเขาเกิดอารมณ์ขึ้นมาเองเมื่อเขาสอดใส่หมายความว่าเราเป็นผู้หญิงไทยเนี่ยเรามีอุปกรณ์ที่ดีเราโชคดีตรงนี้ซึ่งมันทำให้ฝรั่งเนี่ยเกิดอารมณ์ขึ้นมาเองและที่สำคัญที่สุดสำหรับแฟนเรานะแล้วก็ผู้ชายที่มาดื่มมากินที่บ้านเราเนี่ยเราไม่ได้ทะลึ่งนะคะทุกคน ก็คือผู้หญิงไทยเนี่ยไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่ใช่ว่าเปิดออกมาโอ้โหเหม็นหึ่งมาเลย แล้วตรงอวัยวะเพศเนี่ยมันมีเหมือนขี้เปียกขี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือผู้หญิงไทยอ่ะก็คือไม่มีนะครับ อันนี้ผู้ชายฝรั่งพูดเอง แต่บางประเทศเนี่ยเปิดออกมาก็คือเหม็นมาก แล้วมีขี้เปียกมันเหมือนเป็นแป้งๆนะคะ อันนี้คือผู้ชายก็พูดนะคะ ไม่ใช่ว่าเราทะลึ่งนะคะ แล้วเราก็คิดในใจเฮ้ยมันก็ใช่นะคะ เพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยส่วนใหญ่ผู้หญิงไทยจะอาบน้ำทุกวัน และบริเวณจุดซ่อนเร้นเนี่ยก็คือสำคัญมาก เวลาเรามีประจำเดือนเนี่ย เรายังไม่อยากให้ใครเนี่ยมาเดินผ่านเราเลยนะคะ ก็คือมันเหมือนเรามีกลิ่น เราไม่รู้ว่าคนอื่นได้กลิ่นหรือเปล่า แต่ว่าเรามีกลิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงไทยทุกๆคนเนี่ยจะรักษาความสะอาดจุดซ่อนเร้นจะทำความสะอาด บางคนเนี่ยมีน้ำยาทำความสะอาดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันมีกลิ่น และเราอ่ะก็คือตกใจมากอ่ะเมื่อผู้ชายฝรั่งบอกว่าบางประเทศเนี่ยคือนอนด้วยแล้วมันมีขี้เปียกอ่ะเราเอือ <laughs> เราอยากจะอ้วกนะคะ แล้วเราก็เหมือนกันเวลาเรามีเพศสัมพันธ์กับแฟนเราเนี่ยแฟนเราเขาจะต้องไปอาบน้ำทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นและเราก็เหมือนกันนะคะ และหลังจากที่เราเสร็จภารกิจแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาล้างเราก็ต้องมาทำความสะอาด เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นเชื้อโรคหรือคันหรือเราต้องมาโอ้โหยืนทำงานจะมายืนเกากันอยู่มันก็ไม่ไหวเหมือนเป็นสังคัง อันนี้เราไม่ได้ทะลึ่งนะก็คือเราเล่าให้ฟังตามประสบการณ์ที่เราได้ยินแล้วก็เราได้ฟังมานะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาสรุปให้ฟัง เราอะเข้าใจถึงคอมเมนต์หรือคำถามที่เข้ามาถามเราใน Messenger ว่าบางคนอาจจะเจอคำถามที่ไม่สุภาพทำไมเธอชอบมีผู้ชาย เธออยากได้ผู้ชายแก่ เธออยากได้ผู้ชายสติไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยมันมีมามากมาย แต่ว่าเราอะไม่ใช่เป็นคนที่จะมีเอฟเฟกต์กับคำถาม เพราะเรารู้อยู่แก่ใจว่าเนื่องมาจากสาเหตุอันใดทำไมผู้ชายฝรั่งถึงรักผู้หญิงไทยถึงนิยมผู้หญิงไทยนะคะ ก็คือเราไปทำอะไรมันไม่ได้ ธรรมชาติเขาสร้างมาให้ผู้หญิงไทย มีผิวสีแทน มีเนื้อผิวที่ละเอียดอ่อน มีช่องคลอดที่แคบ และได้รับความนิยม ผู้ชายเขานอนกับเรา เขามีความสุข เขาสำเร็จเขาเสร็จ อันนี้มันไม่ใช่ความผิดของผู้หญิงไทยแต่อย่างใด เราไม่จำเป็นจะต้องไปโต้ตอบ เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้น มันเป็นธรรมชาติ เราไปทำอะไรมันก็ไม่ได้ และเนื่องจากที่เขามีเซ็กเขามีความสุข เขาได้กินอาหารไทย ผู้หญิงไทยดูแลครอบครัว ดูแลสามี เอาใจสามี อันนี้เราถูกปลูกฝังมาแต่โบราณโบราณ มันติดตัวเรามา อย่างแม่เราเขาดูแลพ่อเรายังไง เราก็ถูกปลูกฝังมา เรามีผู้ชายโนเวย์เราก็ดูแล เราก็ทำกับข้าวนะคะ มันเป็นธรรมชาติของคนไทย เราไปทำอะไรมันไม่ได้นะคะ มันเป็นของมันมาอย่างนั้นแต่ช้านาน และเราอยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งเรายังถามผู้ชายฝรั่งตรงๆเลยว่า แล้วผู้หญิงที่เขามีลูกมีอะไรมาปริชาติ ผู้หญิงไทยไม่ว่าจะมีลูกหรือไม่มีลูก ช่องคลอดเขาไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ หรือเราจะพูดหยาบๆผู้หญิงฝรั่งอ่ะคือเขาหอยโบรูเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ มันไม่เหมือนผู้หญิงไทยถึงจะมีลูกหลายคน แต่ว่าช่องคลอดของคนไทยก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะ เป็นเรื่องอันนี้ผู้ชายไทยต้องฟังและต้องรู้สึกภูมิใจในตัวเอง ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นผู้ชายไทยจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เรายกตัวอย่างหนึ่งเคสที่เราได้ยินมาจากผู้หญิงฝรั่ง ผู้หญิงฝรั่งคนนึงเนี่ยเขาไปนอนหลับนอนแล้วมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายไทยและเขาชอบด้วยนะคะเขาติดใจและเขาก็จะไปนอนกับผู้ชายไทยคนนี้บ่อยครั้ง เนื่องมาจากสาเหตุที่ว่า อวัยวะเพศผู้ชายไทยมันจะมีลักษณะที่ไม่ได้ใหญ่ แต่ว่ามันมีความแข็งตัว และเขาไปนอนกับผู้ชายไทยเขารู้สึกตอบโจทย์เพราะผู้ชายไทยจะมีการเล้าโลมเพื่อที่จะให้เขาเกิดอารมณ์ทางเพศก่อนที่จะสอดใส่ และเมื่ออวัยวะเพศของผู้ชายไทยสอดใส่ไปในเขาเขามีความรู้สึกว่ามันแข็งตัวและทำให้เขามีความสุขนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะที่เขาเล่าให้เราฟังเรื่องเพศสัมพันธ์ และเราคิดว่าการพูดเรื่องเพศสัมพันธ์มันไม่ใช่เรื่อง ที่เราจะต้องปิดบังหรือเป็นเรื่องที่เราจะต้อง น่าอายไม่น่าพูดอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางครั้งเนี่ยเราก็พูดกันได้นะคะอ่ะอันนี้ผู้ชายไทยจงดีใจในส่วนหนึ่งนะคะ ว่าผู้หญิงฝรั่งเขาการันตีแล้วของผู้ชายไทยเนี่ยก็คือโอเคนะคะ <laughs> ใครอยากจะมีเมียฝรั่งก็ต้องลองนะคะ สุดท้ายนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เรานะคะ และเราก็ขอขอบคุณพี่ๆผู้ชายทุกๆคนนะคะ ที่มาคอมเมนต์เราแล้วก็บางครั้งมันเป็นความคิดอีกความคิดนึงของผู้ชายที่เขาได้มาคอมเมนต์และเราได้รู้ว่าเอ๊ะ ผู้ชายเขาคิดอย่างนี้นะ ผู้ชายคนนั้นคิดอย่างนี้นะ แล้วก็เรื่องขนนะคะ บางคนก็ชอบมีขน ผู้ชายไทยบางคนเนี่ยชอบมีขนนะคะ แต่ก็มีฝรั่งบางคนก็ชอบมีขนเหมือนกัน ฝรั่งบางประเทศนะคะ อันนี้เราก็เคยได้ยินมาเนาะ แต่ว่าคนรอบๆตัวเราเนี่ยก็คือเขาไม่ชอบมีขน เราก็อธิบายตามนั้นนะคะ สุดท้ายนะคะ เราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สบายดีสบายดีเนาะ <laughs> เอาเป็นจังไดเนาะพี่น้องหลังจากที่ได้รับฟังเรื่องราวประสบการณ์ตัวจริงของสาวไทยในนอร์เวย์ที่เพิ่นได้ออกมาเว้าถึง เป็นหยังสาวต่างชาติ จึงว่าชอบหรือว่านิยมคนไทยหรือว่าสาวไทยนั่นเองทุกคนเนาะ กะย้อนมีหลายเหตุผลที่เพิ่นได้เว้ามาทุกคน อันหนึ่งกะย้อน ความเอาใจใส่ ความสวยความงาม เป็นต้นว่าทางด้านผิวพรรณอีหยังทุกคน ที่ว่ามันเป็นผิวพรรณที่ว่าเรียบเนียน ดึงดูดจิตใจ เฮ็ดให้สาวต่างชาติฮักมัก แล้วก็เว้าไปในทางที่นั้นก็ค่อนข้างจะมีอารมณ์นิดนึงเนาะ <laughs> ประมาณนั้นเนาะ ดังที่สาวเพิ่นเล่ามาทุกคน แต่ว่าบ่าวลุยก็จะบ่ขอเว้า ลงเลิกเกินไปเนาะทุกคน บ่าวลุยก็รู้สึกเขินๆ อายๆ ตัวเองจั่งใดบุ เพราะว่าบ่เคยเอาเรื่องราวแบบนี้มาเว้าให้พี่ๆ น้องๆ FC ได้ฟังจักเทื่อเนาะ ในระยะที่ผ่านมาบ่าวลุยก็จะบ่ขอเว้าเนาะทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยพิจารณา หรือว่าคิดเอาเองเนาะ <laughs> ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอันใดทุกคน ดังที่สาวไทยเพิ่นเว้าไปแหละเนาะ หวังว่าพี่น้องเข้ามารับชมคลิปนี้ก็น่าจะได้ความรู้หลายอย่าง เป็นต้นว่า ผู้ชายเฮาเนาะ ที่ว่าบ่ฮู้เกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวนี้ โดยเฉพาะก็แม่น เกี่ยวกับสาวต่างชาติ หรือว่าผู้ชายที่ว่าเป็นสาวต่างชาติที่ว่าเพิ่นมักฮัก แล้วก็นิยม สาวไทย ก็ย้อนเหตุผลแบบนี้ทุกคน บ่าวลุยคิดว่ามันเป็น เรื่องจริงเนาะ บ่หลายก็น้อยทุกคน ที่ว่าสาวต่างชาติเพิ่นก็น่าจะคิดแบบดังที่สาวไทยเพิ่นว่าแหล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่น มาแชร์ประสบการณ์ตัวจริงที่เพิ่นพบเจอ แล้วก็คนต่างชาติที่ได้เล่าให้เพิ่นได้ฟัง ตัวจริงเลยเนาะทุกคน อันนี้มันก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่บ่าวลุยอยากจะนำเสนอ อยากจะมาแชร์ต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ในวิดีโอนี้เด้อเนาะ ถ้าหากท่านใดมีความคิดเห็นแนวใดเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกบ่าวลุยเพิ่มเติมได้เนาะ บางอันบางสิ่งบางอย่างบ่าวลุยก็ยังบ่ทันฮู้ทุกคน โดยเฉพาะก็แม่น ผู้หญิงเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกบ่าวลุยเพิ่มเติมได้ แล้วก็ผู้ชายเฮาก็คอมเมนต์ได้เนาะ บ่าวลุยจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เพื่อเป็นความรู้ให้กับตัวเอง แล้วก็หลายๆ คนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวลุยจะได้ไปอ่านเบิ่งพร้อมๆ กับบ่าวลุยเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ บ่าวลุยก็จะขออำลาพาจากไปพร้อมบรรยากาศที่สวยงามๆ ของภูหัวโล้นแขวงไชสมบูรณ์ทุกคน ซึ่งว่าเป็นไฮไลท์สุดยอด การท่องเที่ยว หรือว่าเป็นธรรมชาติแท้ๆ เนาะ ที่ว่านักท่องเที่ยวคนลาวคนไทยให้ความนิยมมาท่องเที่ยวในภูแห่งนี้เนาะ ทางหลังของ บ่าวลุยแหละเนาะ เอ้า พี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะ บ่าวลุยก็จะขออำลาพาจากเพียงส่ำนี้เด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย.